เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอย่ามายุ่ง ก็บอกว่าไม่ชอบไง ไปหาคนอื่นปะ
เอาแล้วมึงจะเล่นตัวอะไรนักวะ
ก็บอกว่าอย่ามายุ่งไง
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย ถ้าผู้หญิงเขาไม่เล่นด้วยอ่ะ ปล่อยเขาไปดีกว่า
แล้วมึงเสือกอะไรด้วยอ่ะมึงเป็นผัวเขาเหรอ
กูไม่ใช่ผัวเขา แต่ผู้หญิงเขาไม่เอาอ่ะ กลับบ้านไปชักว่าวไป
ไอสัตว์นี่ปากดีเหรอ
เอาเหรอไม่เอาเหรอ ไม่เอา
เฮ้ย
มารับลูกชายค่ะ
รอสักครู่ครับ
ทำไมแกต้องสร้างปัญหาตลอดเลยฮะ แกประชดฉันเหรอ
แล้วแต่แม่เลย ยังไงอ่ะผมก็เป็นตัวปัญหาอยู่แล้วนี่
ฉันจะส่งแกไปอยู่กับน้าแกที่ใต้สักสามเดือนนะ
ไม่ ทำไมต้องไปอ่ะ
ก็แกโดนพักการเรียนไง คลิปแกที่โดนตำรวจจับมันว่อนเน็ตเลย และข่าวแกเนี่ย มันกระทบชื่อเสียงพ่อแกตอนเลือกตั้ง
เขาไม่ใช่พ่อผม สุดท้ายอ่ะ ก็ห่วงกันแต่ตัวเองทั้งนั้นแหละ
อาช่วยแกเต็มที่แล้วนะ แกก็ต้องช่วยอาด้วย มีเรื่องแบบนี้ จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องได้ยังไง
ยังไงเนี่ย ก็ไม่มีใครอยากให้ผมอยู่บ้านนี้อยู่แล้ว Happy New Family นะครับ